Part Reading 二阅读นะคะ第一部分 Part หนึ่งให้看图片ดูภาพแล้ว判断ตัดสินว่า图片内容เนื้อหาหรือในภาพเนี่ย是否จริงหรือไม่ที่มัน与提示词一致เป็นไปตามตัวหนังสือที่เขาให้มาหรือเปล่า例如ตัวอย่างเช่น电视电视ทีวีตรงนี้ไม่ใช่ละละมันเป็นเตี้ยนหนาวใช่ไหมคะมันเมื่อกี้เราเรียนมาแล้วเนี่ยเตี้ยนหนาวคอมพิวเตอร์เฟจีเฟจีเครื่องบินอันนี้เลยถูกต้องนะคะข้อสิบสามค่ะอ่านกันดูสิคะชื่ออา
ชา
ฉาถูกไหมคะ对吗
ชา 不对
不对
不对这不是茶นี่ไม่ใช่ชานะคะ不是
น้ำส้มไม่รู้ค่ะ
这是橙汁น้ำส้มค่ะ
ไม่รู้ค่ะเฉิงเหรอ
橙汁ค่ะ 橙汁น้ำส้มน้ำส้ม这是橙汁นะคะน้ำส้มต่อไป十四老师老师对吗
เฉิง
不对
不对他是谁他是
不对医生
医生
啊他是医生他是医生十五在医院在医院对吗
医生医生对
对在医院อยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ在医院มาทำข้อสิบหกกันก่อนข้อสิบหกเขาบอกว่าสองคนนี้คนหนึ่งเป็นป้าปะอีกคนเป็นอ๋อจืด้วยมา
爸爸是对
对
ด้วยคุณพ่อกับลูกชายเป้จืด้วยมา
对
不对
不对
对
แล้ว这是什么
椅子
ไม
椅子
่
椅子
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 อ่าเก้าอี้椅子ห้า第二部分看问题选择正确的回答ดูคำถามแล้วเลือกคำตอบที่ถูกต้อง你喝水吗好的谢谢ข้อนี้ผ่านไปมาดูกับสิบแปดค่ะ ข้อสิบแปดถามว่า你在哪工作你在哪工作คุณทำงานที่ไหน十九我的小狗在哪我的小狗在哪ลูกหมาของฉันอยู่ไหน二十我的杯子呢我的杯子呢ถ้วยน้ำของฉันล่ะ二十一你女儿在哪工作你女儿在哪工作ลูกสาวคุณทำงานที่ไหน二十二请问李老师在吗请问李老师在吗ขอถามหน่อยค่ะอาจารย์หลี่อยู่ไหมอ่าดูคำตอบกันข้อหนึ่งค่ะ你在哪工作เธอทำงานที่ไหนถามหนี่ตอบวอแน่ๆและอย่าลืมลงท้ายคำว่า工作
เอ
你在哪工作เป็นไงคะ我
ค่ะ เอ
อาเอ
เอ
我是学生ฉันเป็นนักเรียน我不工作ฉันไม่ได้ทำงานนะคะสิบเก้า我的小狗在哪我的小狗在哪
ข้อสี่
ใช่แล้วคนอื่นคงไม่มีใครไปอยู่อีจือเซี่ยเมียนใช่ไหมคะใจหน้าอยู่นั่นนะอีจือเซี่ยเมียนใต้เก้าอี้我的杯子呢แก้วน้ำฉันล่ะ杯子
ข้อ
อี
อี
อีถูกต้อง杯子在这儿
位置在这儿
อ่า 这儿ก็แปลว่าที่นี่นะคะอยู่ที่นี่นะใจหนาที่ไหนถ้าบอกว่าใจหน้าที่นั่นนะมีอ๋อนี่เป็นสถานที่หมดเลยหนาที่ไหน
อยู่นั่นที่
อืม
หน้าเอ๋อที่นั่นเจ้อที่นี่นะคะข้อยี่สิบเอ็ดนี้女儿在哪工作
ดี
ข้อบีเอ้ย
นะดีด็อก
บี
ด
ถูก
ดีด็อก
ีด็อก
女儿ผู้หญิงใช่ไหมคะ她是老师在学校工作นะเพราะนั้นข้อสุดท้าย请问ขอถามหน่อยค่ะ李老师在吗不在ใช่ไหมคะตอบข้อ
ใช่
B
อีปา
不在ค่ะ李老师在医院อาจารย์หลี่อยู่โรงพยาบาลนะคะ在医院第三部分ค่ะ看句子ดูประโยคแล้วหาคำตอบมาเติมในวงเล็บที่ถูกต้อง
ใจอีเวียน
A 在ที่ใช่ไหมคะ哪儿ที่ไหนนะล่ะ什么อะไร D dog เติมไปแล้วเป็นตัวอย่างนะคะ二十三你爸爸做จุดจุดจุด工作
อืม
什么
อ่า 一你爸爸
อี
อืม
做什么工作什么工作แปลว่าทำงานอะไร
อะไร
อืม
อ่า什么工作你爸爸做什么工作อันนี้ข้อ E ใช่ไหมคะชื่อเอินเชิญเฉินมวิแป๊บหนึ่งค่ะขออนุญาตไปเก็บผ้า
อ้าวฝนตกจริงด้วย
มาไปเก็บผ้าเลยลูกเร็วเร็วเร็วผ้าเยอะด้วยเดี๋ยวจะเอาไปไปเก็บผ้าก่อนเลยไม่แม่สอนอยู่มันจะมาช่วยอะไรรู้เรื่องไหมเนี่ยโอเคค่ะกลับมาแล้วฮัลโหลฮัลโหล
ค่ะ
คนสวยกลับมาแล้วค่ะ你爸爸做什么工作นะข้อยี่สิบสามเราตอบว่า E ใช่ไหมคะ
อี
E ข้อยี่สิบสี่ละ你好请问王老师在อะไรเอ่ย
หนอ
在哪อาจารย์หวังอยู่ที่ไหนนะคะ
ไหน
二十五我儿子是医生我儿子是医生จุดจุดจุด医院工作อ่า 在医院工作你的猫你的猫呢
在ใช่ เนอ
เออ你的猫呢
เนอะ
ลูกแมวเธอล่ะเออแมวเธอล่ะอยู่ไหนเอาไปโรงพยาบาลแล้วทำไมไม่เอากลับมา你的猫呢นะคะ F 家บ้านใช่ไหมคะ学校โรงเรียน 医院โรงพยาบาล商店ร้านค้าอ่าสถานที่หมดเลยข้อยี่สิบเจ็ดนี่จุดจุดจุด有几口人
อืม หนีเจีย
อ่า你家ครอบครัวคุณหรือบ้านคุณใช่ไหมคะ
F
F 二十五我想去จุดจุดจุด买一个杯子
I
商
商店
店我想去商店ฉันอยากไปร้านค้า买一个杯子二十九明天下午我想去看书
学校
เสียเที่ยว
学校
学校
อยากไปโรงเรียนใช่ไหมคะ二十三十他爸爸是医生在จุดจุด工作
医院
อ่า 很好在医院工作。
医院。